สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธในเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนนี้คนเกิดวันพุธนะคะดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษนะคะ ใครพูดอะไรนะคะ พยายามนะคะ อย่าปะทะหลีกเลี่ยงนะคะ การใช้อารมณ์ หรือระวังเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะคะ เปิดเตาแก๊สต้มน้ำอะไรนะคะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าอารมณ์ร้อนนะ เขาบอกว่า เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ หรือแม้แต่คนรักนะคะ มันจะเป็นช่วงพายุอะแต่ว่าพายุของคุณที่คุณเจอเนี่ยคุณจะไม่เปียกนะคะ หรือคุณจะมีคนคอยเคียงข้าง คนคอยช่วยแก้ไขปัญหานะคะ เดือนนี้คุณเองเนี่ยจะได้ดูแลนะคะ ผู้มีพระคุณถ้าดูคุณเป็นคนกตัญญูอะดวงคุณเป็นคนกตัญญูดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะคะ ยิ่งเสริมดวงให้คุณเนี่ยปัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทางไปไหว้พระดูขอพร หรือใครขอพรเกี่ยวกับชีวิตไว้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่ความรักต่างๆนะคะ ดีมากหรือคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปขอพรนะคะ บอกว่าเรื่องที่เคยไม่สบายใจหรือคุณถูกทำร้ายหัวจิตหัวใจเนี่ยคุณจะเข้มแข็งนะคะ หรือถ้าใครเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณหรือทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะ นั่นแปลว่าคนนั้นน่ะคือสิ่งที่ไม่ดี เขากำลังจะออกไปจากชีวิตคุณแล้ว หรือเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ จะมีคนคอยมาประทังคอยมาดูแลช่วยเหลือคุณ คุณจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆ เรื่องราวที่ไม่ดีไปได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณอย่าใช้อารมณ์ใจเย็นๆนะคะ มีเกณฑ์จะทะเลาะกับคนรักนะคะ ยังไงอ่ะถ้าทะเลาะกันถ้าไม่อยากให้เรื่องใหญ่บานปลายนะ พยายามใจเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ เพราะเรารู้สึกว่าคุณใจร้อน คุณโมโหร้อนนะคะ คุณดูหงุดหงิดง่ายนะคะ จากที่เราเห็นคุณดูหงุดหงิดง่าย คุณดูใช้อารมณ์นะคะ ดูขี้โมโหในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังรู้สึกว่า อยากได้ที่สงบจิตใจนะคะไหว้พระทำบุญ คุณเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้ว ช่วงนี้ถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติถึงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรื่องอะไรที่ กำลังจะเข้ามาทำร้ายคุณนะคุณจะผ่านพ้นไปได้ คุณจะมีเกราะกำบังนะคะ โดยเฉพาะคนที่กตัญญูต่อบิดามารดานะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลย คุณจะมีคนดูแลคุ้มครองนะคะ คุณเหมือนแบบเหมือนเห็นในรูปไหมว่ามีคนกางร่มให้คุณคุณก็ไม่ได้เปียกฝนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทำดีเข้าไว้นะคะ ปฏิบัติสวดมนต์มี กตัญญูนะคะ เป็นสิ่งที่คุ้มครองคุณในเดือนนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะเดินทางไปไหว้พระ ก็ขอให้คุณนะคะ ได้แต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่คนที่ไม่ที่ดีนะคะ ใครที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิตคุณนะคะ เรื่องราวอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวโดยส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย